น้ามีใบละ80ขายเปล่า มีไหมครับ จะหมดแล้วไม่ขาย80อ่ะ
โอ้หนูรับงานตอน80
<laughs> สวัสดีครับได้ยินไหมครับ ฟันหำนะครับ วันนี้มาทำอะไรแปลกๆครับ มาตามหาลอตเตอรี่ใบละ80 บาทนะครับ ดูสิว่า ยังมีขายไหมประเทศไทยครับ ลอตเตอรี่ใบละ80นะครับ ไปออกตามหากันจะเจอไหมวันนี้ โอเค ใบเท่าไหร่ครับ
100 บาทจ้า
มีใบละ80ไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
ขอบคุณครับ ใบเท่าไหร่ครับ มีใบละ80ไหมครับ ใบเท่าไหร่ครับ
ใบร้อยพี่
มีใบละ80ไหมครับ
ไม่มีพี่
ขอบคุณครับลอตเตอรี่ มีใบ ร้อยครับ มีใบละ80ไหมครับ ใบเท่าไหร่ครับ
อันนั้น90นะคะ
90เนี่ย
100
มีใบละ80ไหม
ไม่มีอะค่ะ
ใบละ100ใบละ80มีปะ
แจรถไปอยู่ไหนอะ แจรถอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่ก็ใบละ100เหมือนกันใช่ไหมครับ สวัสดีครับ มีใบละ80ไหมครับ ครับ สวัสดีครับ มีลอตเตอรี่ใบละ80ไหมครับ มีไหม
หายาก
หายากบ่ประเทศไทยคงไม่มีใช่ไหม ขอบคุณครับ มีใบละ80ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ขอบ พี่ครับ มีลอตเตอรี่ใบละ80ไหมครับ นะครับ นี่ใบละ80ป่ะครับ บ่มีป่ะครับ ขอบคุณครับ ป้ามีใบละ80ป่ะ ใบละ80มีป่ะครับ บ่มีป่ะครับ ขอบคุณ พี่ครับ มีใบละ80ไหมครับ ขอบคุณครับ พี่ครับ มีใบละ80ขายไหมครับ
บ่มีอะ
บ่มีป่ะครับ โอ้หายากเลยเนาะ ขอบคุณครับ
ไม่เชื่อหรอก
พี่ มีลอตเตอรี่ใบละ80 บาทไหมครับ
ไม่เลย10 บาทยังไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีครับ
เฮงๆรวยๆนะคะ
พี่อะมีป่ะ มีไหมใบละ80
100ครับผม
100ครับ
ครับผม
พี่ครับ มีลอตเตอรี่ใบละ80ป่ะ ไม่มีครับ พี่ครับ
ไปได้ไหม
มีลอตเตอรี่ใบละ80ไหมครับ ไม่มีนะครับ พี่ครับ มีลอตเตอรี่ใบละ80ไหมครับ ไม่มีนะครับ
80หรือว่าซื้อใบเดียวเรื่องหมดนี้ก็ยังซื้อให้ไม่ได้90ก็ยังให้ไม่ได้
ครับ ขอบคุณ ใบเท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
มีใบละ80ไหมครับ
ไม่มีเลย
ถามหน่อยครับ
ไปเลย
มีใบละ80ป่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ
มาก็92แล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ มีใบละ80ไหมครับ
มีแต่ใบละ100 จ้ะ
มีใบละ100พี่มีไหมครับไม่มี มีใบละ80ไหมครับ
นะ
มีใบละ80ไหมครับ
100ค่ะพี่
100 นะครับ
อ่า
ของพี่มีไหมครับ
อะไรจ๊ะ
ใบละ80ครับ
ไม่มีจ้ะ
ขอบคุณครับ ยายมีใบละ80ขายไหมครับ
ใบละ100จ้า อันนี้รวยจ้าโชคดีนะคะ
พี่ มีใบละ80ขายไหมครับ
ไม่มีแล้วพี่
ขอบคุณครับ นะครับมีใบละ80ไหมครับ ขอบคุณครับ น้ามีใบละ80ขายไหมครับ ครับผม
มันถ่ายมุมไหนก็ไม่รอดสักทีเลยทำไมวะหันซ้ายหันขวา
มีใบละ80ขายไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณครับ มีใบละ80ขายไหมครับ ครับ มีใบละ80ขายไหมครับ
ไม่มีค่ะ
พี่มีใบละ80ไหมครับ90นะครับ
ไม่กี่ใบเลขอะไรอ่ะ
นะมี80มีเปล่า
ฮะ
ใบละ80มีเปล่า
ไม่มีจ้า
ไม่มีนะครับ ขอบคุณครับ น้ามีไหมครับ
ไม่มีจ้า มีแต่ใบละ100จ้า
<laughs> ขอบคุณครับ มีใบละ80บ่
15มีป่ะลูก
ขอบคุณครับ
15นะ มีแต่14
ครับตอนนี้ก็ วันที่1 เมษายนครับ ก็หวยใกล้ออกแล้วก็ยังตามหาไม่เจอนะครับลอตเตอรี่ใบละ80 บาท ก็มันไม่เจอครับ โอเคครับเพื่อนๆ อย่าไปทำตามนะครับ เพราะคุณจะหามันไม่เจอครับใบละ80อ่ะ เต็มที่เลยมี90 บาทครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ควานหำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ